สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
อยู่กับเอลินเอมิด้าค่ะ
และผมตูนธัชพล ชุมดวงนะครับ
พบกับเราสองคนในรายการ
Food for You นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับความสุขความสนุก ความอร่อยและที่สำคัญนะครับ ดูแลสุขภาพดีด้วยนะครับมีสาระความรู้
โห ถูกต้องก็สามารถดูได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะทาง True4U แห่งนี้แหละนะคะ
โอ้
ตอนนี้เอลินไม่อยากรอช้าแล้วเราไปกันเลยดีกว่าในช่วง Food Fact ค่ะ มากับช่วง Food Fact วันนี้
ครับผมวันนี้มีอะไรเอ่ยนะครับ
มีประโยชน์เกี่ยวกับทานข้าวเหนียวมะม่วง มีประโยชน์มีโทษยังไงเรียกประโยชน์คงจะยากหน่อย
<laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย คือจะบอกว่ามันก็มีประโยชน์แต่โทษมันก็มีถ้าเราทานเยอะเกินไป
คิดดูนะข้าวเหนียวมะม่วงนะแล้วก็ข้าวเหนียวมูนอร่อยอร่อย
อีกละ
ราดกะทินะแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะกัดไปมันหวานมาก
เออ ใช่ครับผมเอ้ยอย่าเพิ่งนะครับบอกว่าเวลาทานข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยควรจะต้องแบบทานยังไงคือเราต้องฉลาดกินนะครับไม่ใช่สักแต่จะกินกินกินเอาความอร่อยเราต้องวางแผนการกินด้วยนะครับ
หิวเลย โอ้การกินข้าวเหนียวมะม่วงนี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอต้องวางแผนเลยเหรอ
ไม่ก็เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะครับคือเราควรจะต้องทานแบบว่าแบบตอนกลางวัน
อ่ะ
อะไรอย่างนี้นะครับ
ถูกค่ะเพราะว่าถ้าเราทานตอนกลางวันใช่ไหมเราเนี่ยนะก็จะ ได้ใช้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆได้ไปออกกำลังกายแต่ลองคิดกลับกันถ้ากินตอนเย็น
อ่ะ ถ้ากินตอนเย็นนะครับก็คือ
กินแล้วทำอะไรคะ
นอน
นอนปุ๊บนะพอใช้พลังงานไม่หมด
<laughs> นะครับ
ไขมันก็จะสะสมเป็นไขมันดื้อลองบีบขาตัวเองซิเซลลูไลท์มาหรือยัง
มันก็จะไปสะสม ใช่ ไม่กล้าบีบอย่างที่บอกไปมะม่วงเนี่ยเป็นผลไม้ก็จริงแต่ว่าเป็นผลไม้ที่มีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาล
ตัวเขาก็หวาน
สูง นะครับ
ไม่บางคนคิดว่า ก็จะลดความอ้วนก็เลยทานผลไม้
ใช่นะแต่ว่ามะม่วงเนี่ยที่บอกนะครับ กากใยอาหารก็น้อยนะครับจะแตกต่างกับพวกส้มพวกสับปะรดพวกนี้เนี่ย กากใยเยอะช่วยย่อย
ค่ะ
นะครับพวกนี้เนี่ยลดความอ้วนได้ดีแอปเปิลพวกนี้ดีแต่ว่ามะม่วงเนี่ยครับผมโดยเฉพาะมะม่วงสุกนะมะม่วงสุกเนี่ย แป้งจะเยอะมากกว่ามะม่วงดิบ นะครับ
ก็เรียกว่าทานได้แต่ทานในปริมาณที่น้อยลงก็จะช่วยสุขภาพร่างกายดีมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับผม ใช่รวมไปถึงตัวข้าวเหนียวมูนด้วยนะครับก็อาจจะแบบตัดใจทานสักแบบครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วกะทิที่ราดก็สักครึ่งหนึ่ง ลดสัดส่วนลงมานิดนึง
น้อยลงมาหน่อยแล้วก็จำนวนวันที่กินเนี่ยน้อยลงมาหน่อย
จำนวนวันที่น้อยลงนะครับบางคนอาจจะทานทุกวันในนี้ก็แบบว่าสักแบบอาทิตย์ละแบบ2 1หรือ2แต่ถ้าใครที่สุขภาพดี
อาทิตย์ละ 1และ 2ไงแล้วก็แต่ก็ทานเราก็ทานทุกมื้อนะแล้วก็เช้ากลางวันเย็นแล้วก็อัดเข้าไปนะค่อยให้ทานแค่2วัน
นะ โอ้ย แย่ แย่นะครับแต่ว่า <laughs> ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าใครที่สุขภาพดีก็สามารถทานได้
<laughs> ออกกำลังกาย้อะ
ให เป็น3
ทานได้แต่ออกกำลังกายใช้มันให้หมด
ใช่ใช่ ต้อง burn ออกนะครับก็คือไม่ใช่ว่าทานแล้วอย่างที่สำนวนฝรั่งเขาจะบอกว่าเป็น couch potato นะครับก็คือ
ยังไง
couch เนี่ยคือโซฟาก็คือนั่งอย่างเงี้ยขออนุญาตนะครับก็คือนั่งอย่างเงี้ย
ช
couch potato แล้วก็มีกะละมัง
ิลๆสบายๆ
มันฝรั่งทอดแล้วก็กินเนี่ย couch potato
นั่งดูทีวีไปไม่รู้ตัวเพลิน
อย่างเงี้ยครับคือสำนวนนี้คือว่ากินแล้วมันจะอ้วนเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยกินแล้วก็นั่งเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายนิดนึงแต่ว่าเวลาออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องดื่มน้ำให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อถูกต้องเลยอะวันนี้เลยมีวิธีการดื่มน้ำให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับการออกกำลังกาย
อ่ะ
อย่างแรกเลยนะใครที่ออกกำลังกายควรจะดื่มน้ำประมาณครึ่งขวด
ครึ่งขวด
ก่อนที่จะออก15นาทีครึ่งขวดก็ประมาณ200มิลลิลิตรนะคะหรือว่าเต็มขวดก็400มิลลิลิตรแต่ว่าแนะนำว่าอย่ากินเยอะเกินไป
ครับผม ครับผม อ่ะ มันจุกครับผม
มันจุกออกกำลังกายแล้วคราวนี้เนี่ยนะมันก็จะเป็นผลเสียแล้วนะคะ
ใช่ ใช่แล้วครับผม
หรือว่าตอนระหว่างการออกกำลังกายออกไปสัก15นาที20นาที
อืม
ค่อยๆจิบน้ำหน่อยจิบไปเรื่อย
ใช่ จิบนะครับไม่ใช่แบบว่าโคกโคกโคกอย่างนี้มันก็จุกอีก
ๆหิวน้ำไม่ไหวออกกำลังกายบุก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 
มันก็จุกอีกนะครับทีนี้เนี่ย
ก็สักประมาณครึ่งขวดพอ
<laughs> ใช่แล้วก็ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยบางคนออกกำลังกายเสร็จปุ๊บไปชั่งน้ำหนักน้ำหนักลงไป2 โลหุ้ยพร้อมแล้ว
โอ้ยดีใจจังเลยตัวเบาไปกินต่อดีกว่า
พร้อมแล้ว แต่จริงๆไม่ใช่นะครับไอ้ที่ลดลงไปเนี่ยมันเป็นเหงื่อของเราที่ขับออกมานะครับเป็นน้ำที่ร่างกายเราสูญเสียน้ำขับออกมาเป็นเหงื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดื่มน้ำเข้าไปทดแทนนะครับไม่ใช่ว่าออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเนี่ยไขมันมันละลายหายไปเลยนะ
ค่ะ มันก็ไม่ได้ทันทีนะ
มัน ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับนะงั้นต้องดื่มน้ำเข้าไปทดแทนหน่อยนึงไม่งั้นเนี่ยร่างกายของเราถ้าเราขาดน้ำมากๆเนี่ยครับผมก็จะป่วยเอาได้ไม่ดี
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสาระความรู้ที่นำมาฝากกันนิดๆหน่อยๆ
ใช่แล้ว
นะคะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ช่วงหน้า
ช่วง Food Fun นะครับพี่โจของเรานะครับจะพาไปชิมของอร่อยที่เกาะรัตนโกสินทร์แล้วก็หลังจากนั้นห้ามพลาดอีกนะครับในช่วง
ค่ะ
7 Minute Meal นะครับผมจะทำเมนูที่พี่โจเนี่ยพาไปชิมรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ
จะอร่อยแค่ไหนต้องติดตามค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับพบกับผมนะครับโจ ภาณุพลนะครับกับ Food Fun นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บางลำพูครับร้านตรงหัวมุมตรงนี้นะฮะร้านที่มีชื่อว่าปาท่องโก๋เขาจะเชี่ยวชาญเรื่องอะไรไปไม่ได้แน่นอนปาท่องโก๋ครับไปแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับเฮียตั๊กครับผมเฮียตั๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ้าของร้านปาท่องโก๋นะครับเรียกว่า ผมเห็นอยู่ตรงนี้ปาท่องโก๋ของเฮียใช้วิธีการย่าง
คนรุ่นใหม่เนี่ยจะกลัวน้ำมันนะฮะเราทอดเสร็จแล้วเราก็จะมาย่างให้น้ำมันออกพอย่างน้ำมันออกปุ๊บเนี่ย รสชาติของปาท่องโก๋ก็จะเปลี่ยนไปละมันจะเปลี่ยนไปอีก feel หนึ่ง แล้วก็คนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ก็จะ ไม่กลัวเรื่องน้ำมัน
อ๋อ
นะฮะแล้วมันจะกรอบหอมอร่อยเวลาทานปาท่องโก๋ร้อนๆเนี่ยแล้วพอเรานำมาปรับเปลี่ยนเป็นหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ยิ่งดูแปลกขึ้นไปอีก
มันมีเหมือนกับเราใส่ใจมากกว่าปกติ
ครับ
คนอื่นเขาทอดเสร็จปุ๊บเรามาขายเลยไม่ใช่เรา
ครับ ไม่ใช่เรา
ของเราทอดเสร็จปุ๊บย่างต่อ
ครับ
ปั๊บน้ำมันออกไปสุขภาพดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้มีแค่ปลาท่องโกนะสิ
ใช่ฮะ
ตอนนี้ผมมองเข้ามานะครับมีเมนูอื่นๆอีก
เมนูมีข้าวหมูแดงมีข้าวหน้าไก่
อันนี้ก็มาตีคู่กันมา
ฮะ แล้วปลาตั้งโกที่ผมบอกว่าเอามาดัดแปลงใหม่ก็คือเป็นปลาตั้งโกยำใส่เครื่องทะเลใส่ผักให้มันทานคู่กับปลาตั้งโกให้มันครบหมวดหมู่แทนที่จะทานเนี่ยเป็นปลาตั้งโกคนกลัวว่าจะไม่ครบหมวดหมู่แล้วก็มา
ก็เป็นแป้งธรรมดาอะไรอย่างนี้แต่วันนี้เราใส่แบบทะเลด้วยครับ
ครับ ได้แล้วเราก็สามารถทำเป็นปลาตั้งโกหน้าหมูแดงปลาตั้งโกหน้าหมูหน้าไก่อะไรได้หมดโดยใช้วัตถุดิบภายในร้าน
โอ้
มาดัดแปลง
พร้อมแล้วครับผมตอนนี้มาเสิร์ฟเต็มโต๊ะเลยขออนุญาตเฮียนะครับผมใช้ช้อนส้อมนิดเดียวเลยนะ
ครับ ครับ ครับเชิญเลยเชิญ
ครับผมเอาไหนก่อนดีครับ
เริ่มจากข้าวหมูแดงก่อนดีไหม
ข้าวหมูแดงหมูกรอบตรงนี้นะครับผมน้ำราดมา
ข้าวหมูแดง
นัวมาก ใครที่ชื่นชอบหมูแดงหมูกรอบนะครับ
ครับ
อยากให้มาลอง
ครับต่อไปก็จะเป็นลองข้าวหน้าไก่หน่อย
นะครับ นี่ครับข้าวหน้าไก่
นะ แล้วมันก็จะเป็นวัตถุดิบที่เรามาดัดแปลงใส่กับปลาท่องโกของเราเนี่ยพวกนี้
ดัดแปลงที่จะใส่ก็คือเหมือนกับบางทีอาจจะใช้ซอสไก่ตรงนี้อย่างนี้
กับราด
ราด มัน
ปลาท่องโก
แทนที่จะราดข้าวก็ราดเป็นปลาท่องโกแทนอย่างนี้ครับ
ครับใช่ฮะ
ข้าวหน้าไก่ปกติคือแล้วกินหลายๆคนอาจจะแบบหนูว่ากลัวเผ็ดพริกนี่ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ใช่ครับมันจะได้รสชาติแบบเหมือนกับ มีความเปรี้ยวนิดๆ
หอม
เปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆแล้วก็หอมพริกแล้วก็หอมกับตัว ซอสไก่กับข้าวตรงนี้นะครับขอเบิ้ลนะครับขอเบิ้ลหนึ่งคำนะครับอร่อยมาก สุดยอดมากแล้วแต่ว่าคราวนี้นี่ผม
คราวนี้ก็
เล็งมาที่อันนี้ครับ
signature ของเราแล้วก็คือปาท่องโก๋ ซึ่งเรามาดัดแปลงแล้วก็มาย่างอย่างที่ว่า
ความมันหายไปกับการย่างเรียบร้อย
แล้วมีความกรอบแล้วมาเพิ่มรสชาติแล้วมีเปรี้ยวๆหวานๆเป็นยำไป
นี่ครับ
ต้องทานคู่กับเครื่องทะเลด้วยกุ้งอะไร
นี่ครับเอามีปลา มีกุ้ง มีปลาหมึก
ปาท่องโก๋สามารถนำมาดัดแปลงได้หลายรูปแบบมากทั้งของหวานและของว่าง ซึ่งเรายังไม่ได้นำเสนอไปหมด ยังมีทีเด็ดอีกเยอะมาก
ยังมีอีกหลายเมนู
ยังมีทีเด็ดอีก
แต่ว่าต้องมีหลายกระเพาะจริงๆถ้าจะกินให้หมดนะครับผมนะฮะก็ต้องมาลองดูแต่ว่าอันนี้ มันเหมือนกับตัวกลิ่นปาท่องโก๋ก็จะหอมอยู่แล้วมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวแต่พอมายำเนี่ย มันจะได้รสชาติที่ต่างไปเลย
แล้วมันก็เหมือนกับว่าเราเพิ่มหมวดหมู่ของอาหารคือมีทั้งผักมีทั้งเนื้อมีทั้งโปรตีนมีทั้งแป้งมีคาร์โบไฮเดรตครบ5หมู่
อันนี้ work อันนี้แบบอันนี้รู้สึกว่า เห็นกินแล้วแบบเฮ้ย เป็น signature dish จริงๆเป็นจานที่แบบหาที่อื่นไม่ได้แล้วต้องมาชิมที่นี่เท่านั้น
ของแปลกซึ่งคนยังไม่ได้คิดถึง
สุดยอดมาก คราวนี้มาที่คราวนี้
original ดั้งเดิม
แต่ว่า original เดิมแต่ว่า
มีการดัดแปลง
ราดเต็มไปหมดนะครับมีราดอะไรบ้างครับพี่เฮีย
อันนี้ก็เป็นน้ำพริกเผากับนมข้นอันนี้เป็นสังขยานะฮะ
สังขยากับพริกเผามีพริกเผาราดอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
ลองสังขยา ลองน้ำพริกเผากัน
อันนี้เหรอ ดีอ่ะดีอ่ะ ดีจังเลย
อันนี้เป็นเมนูแนะนำสำหรับ True4U
นี่ มาแนะนำเลยนะครับเมนู
รายการแรกน้ำพริกเผากับนมข้น
เฮ้ย
นะฮะ
คือบางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยนมข้นมันสายหวานหวานพริกเผามันจะสายแบบเผ็ดเผ็ดอะไรอย่างนี้มันจะเข้ากันไหมลองครับต้องลองเองครับอันนี้เราบอกเลยต้องลองเองนะครับ
ครับแล้วก็นี่เป็น signature ตัวเดิมนะฮะสังขยา
สังขยา พอเป็นนมข้นหวานก็รสหนึ่งพอเป็นสังขยาก็หอมอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ต้องลองครับต้องลองแต่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นว่ามีแบบอีกอันนึง
มีปาท่องโก๋ไอศกรีมอีกครับ
มีคราวนี้เป็นไอศครีมโปะมาบนปาท่องโก๋นะครับ หลบกันนะครับคราวนี้ใส่ของหวานมาแล้วครับ
เวลาทานต้องเอาไอติมยัดลงไปในปาท่องโก๋
อ๋อเหรอครับอ๋อมีคือปาท่องโก๋เนี่ยพอเราตัดออกมาปุ๊บมันจะมีรูข้างใน มันจะมีรูข้างในนิดนึง
แล้วยัดลงไป
ตรงนี้นะครับไอศครีมราดซอสช็อกโกแลตนิดนึงนะครับ ยัดเข้าไปข้างใน แล้วก็ตักให้เป็นคำอย่างนี้ออกมา
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
มันก็พอเรายัดไอติมเข้าไปอยู่ในปาท่องโก๋แล้วพอเรากัดปาท่องโก๋ปุ๊บไอติมก็จะย้อนกลับออกมา
ฮะ ครับ ฮะ
หอมๆเย็นๆหวานๆปาท่องโก๋ปาท่องโก๋ปาท่องโก๋นะครับแต่พอเอาไปทำคนละอย่างปุ๊บได้คนละ
ครับ อ่าอ่า อ่า
feel
ได้คนละ
บอกเลยถ้ามาวันนี้ กินอันนี้อิ่มแล้วมาพรุ่งนี้กินอันนี้ใหม่ได้ปุ๊บวนอยู่ได้แบบโอ้โหกี่วันกี่วันมาฝากท้องไว้ที่ร้านเฮียตั๊กได้ตลอดเวลาเลย
ได้ครับ
นะตรงนี้นะครับตัดกันถนนพระสุเมรุกับถนน13ห้างปุ๊บหัวมุม
ครับ อยู่ตรงข้ามธนาคารกสิกรไทย
อ่ะตรงนี้มานะครับเจอเฮียตั๊ก
สาขาบางปูครับได้
ได้อยู่ที่ร้านทุกวันอะไรยังไงบ้างครับกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ทุกวันฮะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง1 ทุ่มนะฮะวันอาทิตย์จะปิด 6 โมงเย็น
8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม วันอาทิตย์ปิด6 โมงเย็น
เบอร์โทรศัพท์ของที่ร้านนะครับ
ครับ
02 281 9754 สอบถามทางกันได้ก่อนนะครับ
วันนี้ขอบคุณเฮียมากเลยครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ก็ ผมคงจะต้องขอตัวคุณผู้ชมไปก่อนนะครับตอนนี้มีอะไรรออยู่เยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะกระโดดลงไปแหวกว่ายท่ามกลางปาท่องโก๋ตรงนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
เอาละครับกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วง 7 Minute Meal นะครับอย่างที่ได้เห็นไปในช่วงที่แล้วนะครับพี่โจเนี่ยได้พาไปที่ร้านปาท่องโก๋แถวบางลำพูนะครับพาไปทานอาหารอร่อยแบบ เยอะมากเห็นแล้วก็อยากไป ทุกคนเนี่ยที่ดูนะครับก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยไอ้ข้าวหน้าไก่เนี่ยที่เขาบอกขึ้นชื่อเนี่ยมันทำยังไงนะครับ วันนี้ผมมีวิธีทำมาฝากกันนะครับอันนี้เป็นสูตรในส่วนตัวของผมนะครับก็มาดัดแปลงให้ทำง่ายๆนะครับรับรองวันนี้อร่อยเหมือนกันแน่นอน โอเคไฟอ่อนๆนะครับใส่น้ำมันลงไป นะครับระหว่างที่รอน้ำมันร้อนมีกระเทียมวันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับกระเทียมไทยเนี่ยกลีบจะเล็กกว่ากระเทียมจีนผมทุบเลย นะครับ ผมทุบไม่ใช่การหั่นอะไรนะครับเพราะว่าผมชอบให้แบบกินให้แบบว่า มันได้เคี้ยวได้อะไรใส่กระเทียมลงไปเลย นะครับ ผมจะไม่รอให้น้ำมันร้อนมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้ำมันร้อนมากเนี่ยแล้วเราใส่กระเทียมลงไปกระเทียมไหม้ข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุกนะครับเวลาทานแล้วก็มันจะสักๆลิ้นนะครับก็เริ่มผัดไป พร้อมๆกันเลย อย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เริ่มร้อนแล้วนะครับเราผัดกระเทียมก่อน นะครับ ได้ความหอมของกระเทียม ออกมาพอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับใส่ไก่ลงไปเลย นะครับไม่ต้องรอจนกระเทียมสุกนะครับเดี๋ยวเราผัดพร้อมกับไก่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะสุกเอง นะครับอันนี้ผมใช้เป็นเนื้อส่วนอกไก่นะครับอกไก่ไม่ติดหนังนะครับอกไก่เนี่ยเป็นเนื้อส่วนที่เป็นเนื้อลีนเนื้อล้วนนะครับไม่มีไขมันแทรกเป็นส่วนเนื้อขาวไก่นี่จะมี2ส่วนเนื้อขาวเนื้อดำเนื้อขาวคือส่วนอกเนื้อดำคือส่วนน่องสะโพกนะครับส่วนน่องสะโพกเนี่ยไปทอดอร่อยหั่นให้เป็นลูกเต๋านะครับตามแบบต้นฉบับของข้าวหน้าไก่ต้องหั่นเป็นลูกเต๋าเดี๋ยวพามาดูส่วนนี้นะครับผมมีเครื่องปรุงค่อนข้างแบบเยอะเลยนะครับวันนี้มีเคล็ดลับด้วยนะครับเคล็ดลับก็คือต้องใส่เหล้าจีน ตัวนี้นะครับในดมมันนี้ เหล้าจีนเนี่ยมันจะช่วยให้กลิ่นเป็นจีนมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่ซีเรียสนะครับมันแค่แบบว่าปรุงแต่งขึ้นมาให้กลิ่นมันแบบว่า authentic อาหารจีนต้นตำรับนะครับซึ่งเหล้าจีนเนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับพอเริ่มร้อนแล้วนะครับใส่เหล้าจีนลงไปเลย เพราะว่าเหล้าแอลกอฮอล์ไวน์ทุกอย่างนะครับเวลาโดนความร้อนเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยแอลกอฮอล์จะระเหยออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เมาไม่ต้องกลัวนะครับเราจะได้กลิ่น อย่างเดียวนะครับนี่คือผลที่ว่าทำไมผมถึงต้องใส่เหล้าลงไปผัดก่อนนะครับไหนดมดิ เริ่มมีกลิ่นความเป็นจีนนะครับ เสร็จแล้วผมมีอันนี้นะครับน้ำมันงา นะครับใส่ลงไป หน่อยหนึ่งใส่ลงไปผัดด้วยกันเลยนะครับน้ำมันงากับเหล้าจีนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นของที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในอาหารจีน นะครับ น่าเห็นไหมจีนจีนนะตอนนี้ <laughs> นะครับแล้วก็ผมมีพริกชี้ฟ้าแดงด้วยนะครับอยากจะใส่หน่อยหนึ่งเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับว่าเราเป็นคนไทยเนาะเรากินให้แบบว่าให้มันมี รสชาติมีความแซ่บขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับโดยตัวพริกเนี่ยเราต้องไปผัดเราผัดเขาก่อนนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะคลายความเผ็ดร้อนออกมา ผัดให้ไก่สุกนะครับไก่กับหมูต้องทานสุก สุก 100% นะครับมันจะไม่มีอารมณ์แบบ medium rare medium ห้ามนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อวัวเนื้อแกะ มีเดียมได้ หรี่ไฟลงแล้วเดี๋ยวผมใส่ น้ำซุปไก่ลงไปนะครับ น้ำซุปไก่แล้วก็เราเพิ่มความหนืดด้วยการใช้แป้งข้าวโพดผสมกับ น้ำเปล่านะครับอย่างที่ทุกท่านเคยเห็นแบบเวลาไปซื้อร้านหน้านะครับ นี่แหละคือ เคล็ดลับนะครับ อันนี้เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับผมจะผสม แป้งข้าวโพดนะครับ กับน้ำเปล่าแยกไว้อีกถ้วยหนึ่งนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็คนให้เขาเข้ากัน ปริมาณตรงนี้เนี่ยแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่สัดส่วนน้ำเปล่ากับ แป้งข้าวโพดเนี่ย ถ้าเราใส่น้ำเปล่าเยอะมากนะครับ มันก็จะเจือจางมันก็จะไม่ข้นสักทีนะครับแล้วก็จะทำให้อาหารของเราเนี่ยรสชาติจืดลงไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่แป้งเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะข้นแบบข้นมากแล้วก็ระวังนะครับบางคนผสมเอาไว้ก่อน ถ้าผสมไว้นานนะครับตัวแป้งเนี่ย เขาจะลงไปกองข้างล่างนะครับก่อนใส่เราต้องคนก่อนนะครับเพื่อความชัวร์ ให้ผสมผสานกันดีเราก็ใส่ลงไป ใส่ทีละนิด นะครับใส่ทีละนิดนะครับอย่าใส่ทีเดียวหมดแล้วก็ที่สำคัญเราต้องเปิดไฟร้อนไว้ตลอดนะครับต้องให้ตัวน้ำซุปเนี่ยเขาเดือดไม่อย่างนั้นเนี่ยแป้งที่เราใส่ลงไปแป้งจะไม่สุกแล้วพอเรากินเนี่ยเราจะได้รสชาติของแป้งดิบ นะครับสำคัญมากๆเลยเห็นไหมครับเริ่มหนืดแล้วทีนี้พอผมได้ความหนืดที่ต้องการแล้ว ผมปรุงรส ทีเด็ด น้ำมันหอย หนักซีอิ๊ว ขาว ลงไปหน่อยนึง นะครับน้ำมันหอยเนี่ยเพิ่มความ นัว <laughs> ภาษาไทยของผมจะเป็นสไตล์รสชาติออกเค็มๆแล้วก็มีความเผ็ด มาตัดหน่อยนึงนะครับที่สำคัญครับผมต้องชิมดูว่าเป็นไง นัวเนีย นะครับแต่ผมชอบความนัวมากผมขอ น้ำมันหอยอีกหน่อย ผมชอบเวลาทำอาหารผมชอบให้รสแบบว่า จัดจ้าน นิดหนึ่ง นะครับอันนี้ ผมเคี่ยวนานเริ่มหนืดแล้วผมขอน้ำซุปลงไป นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยคลายตัว ความหนืดได้ที่แล้วรสชาติได้ที่แล้วนะครับ เดือดได้ที่แล้วแป้งสุกแล้วเรียบร้อยไก่สุกแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย เสร็จแล้ว ปิดแก๊สนะครับมีข้าวสวยร้อนๆรออยู่นะครับเราก็จัดการ เทราดข้าวไปเลยก็บอกแล้วเป็นข้าวหน้าไก่นี่ไง นี่เนี่ยนะครับ เทลงไปเลย นะครับอย่าห่วงเครื่อง นะครับแล้วก็แน่นอนครับเราต้องปิดท้ายด้วย ผักชีนะครับผมชอบทานผักชีอีกแหละ ใครว่างไม่รู้ผมชอบทานผักชี นะครับผมใส่เยอะๆเลยเพราะผมชอบทานมาก นะครับ สไตล์ homemade นะครับเห็นไหมครับเสร็จแล้วกับข้าวหน้าไก่ 7 Minute Meal นะครับทำอาหารง่ายๆภายใน7นาทีใครๆก็ทำได้รับรองอร่อยแน่นอนนะครับ กินก็เหม็นเฮ้ย
ฮึชฮึชฮึช
อะไร
เมื่อกี้เห็นพี่ทำอะไรก็ต้องซ้อมการที่จะเป็นเชฟที่ดีเนี่ยนะ
อะไรเนี่ย อ๋อเหรอ
นอกจากอาหารอร่อยลีลาต้องมา ต้องซ้อมแต่ลีลาก่อนเรื่องอร่อยเนี่ยเดี๋ยวให้เชฟสอน แต่เรื่องอร่อยกว่านั้นเนี่ยต้องลองชิม
อ่ะ
เฮ้ยกลิ่นคุ้นๆน่ะ
กินเหมือนข้าวหน้าไก่ไหม
โอ้กลิ่นเหมือนข้าวหน้าไก่เลย
ก็ข้าวหน้าไก่ครับมันก็ต้องเหมือนสิ
อ๋อ
เป็นไงนัวเนีย แซ่บลิ้น
รสชาติดีนะ
เอาแน่นอนเปิดร้านขาย
ไม่จืดปกติบางทีลินไปกินบางทีก็ต้องราดน้ำปลานู่นนี่นั่นต้องเสริมเติมอะไรแต่นี้
อ๋อครับผม รสจัดอยู่แล้ว
ครบ
แน่นอนครับผม
งั้นพี่ปิดรายการไปเลยแล้วกัน
อ้าวอะไรเนี่ยฮะไม่ได้ทำงานก่อน
ฮะ
<laughs> ก็อย่างที่ได้เห็นไปนะครับรายการของเรานะครับก็มีทั้งสาระความรู้ทุกอย่างนะครับแล้วก็
ถูกต้อง
สามารถดูตามได้นะครับแล้วก็ทำอาหารตามได้อร่อยแน่นอนครับผม
ค่ะ ถูกต้องค่ะใช้เครื่องใช้อะไรไม่เยอะมากมีอยู่ในบ้านสามารถดูจดทำตามได้หมดเลยนะคะจันทร์ถึงศุกร์นี้แหละค่ะก็จะเสิร์ฟเมนูดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมนะคะแต่วันนี้เวลาของเราหมดแล้วพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการ
ใช่แล้ว ครับผม Food for you นะครับ
ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับกินครับ
ย ขอบคุณค่ะ
<laughs>